Yo, okay. 现在看微信中要警告你，怎么不知道？
สวัสดีครับอยู่กับ locknas นะครับในเกมเดสก์ท็อปซุย นะครับก็ โอเคครับก็แป๊บไอ้ค้าง วัดเดอะนะครับ โอเคยังไม่ได้ตั้งหน้าจอเลย ตั้งเดสก์ท็อปไว้ปึ๊บเกมปีศาจอยู่ไหนวะปีศาจ ยังไม่ได้เข้าเกม <laughs> ไม่เตรียมตัวอะไรมาก่อนวะ โอ้ยผิด นะครับ จะรีบเคลียร์เล่นๆให้มันจบนะแล้วอยากเล่นชาลอตต่อมากอะ แม่งโหย โอเพลงมันดังเกินอีก โอเคครับลดแล้วนะ โอเคครับไปเล่นต่อเลยนะครับตรงนี้ใช่ไหม หลังจากที่เราได้ไปเจอศพของเกตแก้วนะครับโอเคก็ เดินสิฟ้าโอเคนะครับกด X นี่หว่าลืมไปไปกด WAD นะครับ save ทำไมวะเพิ่งเข้าเกม เราตรงนี้ใช่ไหม เราได้กุญแจอะไรมาคราวก่อนกุญแจห้องอัลเบิร์ตแมรี่นะครับ โอเคงั้นเราต้องเดินไปทางล่างๆนี่ใช่ไหม save ก่อน save แป๊บนึงยังไม่ชินปุ่มครับ โอเคไฟหนึ่งโอเคครับ ใครหวังว่าจะดูผมหนีผีนี่แม่งไม่ใช่นะครับ มันแบบมันพลาดแล้วครับไม่ผมไม่หนีผีให้ดูหรอกนะครับ โอ้ย กำลังสับสนปุ่มอยู่นะครับไม่เล่นนาน ปีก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 ตุชตุช ใครจะดูผมหนีผีอ่ะ โอ้โหพลาดแล้วอ่ะครับ แต่ส่วนใหญ่คนเขามาดูหนีผีกันหมดแหละอ่ะ นะครับ ตกใจเสียงฝน น่าจะเอาปุ่ม save ปุ่มแรกนะโอ้โหแม่ง มืดอีกแล้วมืดมืดนะครับ มืดมืดมืด ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ โอเค เมื่อกี้แบบงมทางเอานะครับ โอเควิ่งไม่ได้นะครับ ไปทางไหนวะ อัลเบิร์ตแมรี่อยู่ข้างบนใช่ไหมเท่าที่จำได้ครับ save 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 แผนที่อยู่ชั้น แต่ผมพอจำได้นะอัลเบิร์ตแมรี่น่าจะอยู่ล่างๆนะครับล่างเนี้ยนะครับ save ก่อน save ตลอดครับเกมวิ่งหนีผีอ่ะมันต้อง save ครับ นี่ป่ะ ไม่ใช่ครับ ตืดตืดตืด แม่งตืดจริงนี่ชิบหายนะนี่ป่ะ โอเคครับถึงแล้ว นี่อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ ใครวะ มาเรียฝากดับไฟที่ห้องนั่งเล่นทีเฮ้ยนี่มันนี่เปล่าอะไรวะมานีอ่ะ ใช่ป่ะนะครับใช่ป่ะ ใช่มานีอ่ะเอาเบิร์ดโน้ตนะครับ ดูดิ เอาเบิร์ดโน้ตเท่าไหร่วะ7ป่ะ ไม่ใช่ป่ะไม่ใช่นะ หรือ10ป่ะ อันไหนวะ6ป่ะ นี่อันนี้นั่นแล้วอันนี้เคยอ่านนานแล้วนะครับหรือ3หรือ5ไหนดูดิ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันไหนวะ มัน น่าจะทำเรียงเนาะ ไม่รู้นะครับอันน่าจะเป็นอันที่7เนาะ น่าจะอันที่7เนาะครับ ไม่ได้อ่านให้เรียงให้ดูเลย ในที่สุดสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมประดิษฐ์ขึ้นก็เสร็จสมบูรณ์ผมจะทำให้ลูกสาวของผมฟื้นขึ้นมาอีกครั้งโอเคครับ ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี นี่ตัวว่าแล้ว มึงเล่นบ่อยอ่ะมึงเล่นมุกนี้บ่อยเกินไปแล้วเจ้าของเกม แล้วเราเอาขวดน้ำไปทำอะไร ห้องนั่งเล่น โอเคห้องนั่งเล่นอยู่ไหนวะ ไปข้างล่างนะครับ ไปดูแผนที่นะครับว่าห้องนั่งเล่นอยู่ไหน เติกเติกเติก ห้องนั่งเล่นอยู่ข้างล่างเนาะ มันก็เซฟตลอดเกิน ดูดิ โอเคห้องนั่งเล่นอยู่ข้างบนนู้นนะครับ เขาบอกว่าห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำคือ safe room โอเคได้นะครับเราจะไปที่ห้องน้ำกันนะครับเพราะว่ามันมีถังน้ำไงแล้วโอ้ยพลองเตอะครับ <laughs> โอ้ยขอโทษที่พูดคำหยาบครับ ตกใจ มีเยอะ ห้องน้ำนะครับ โอ้กดผิดกดผิด <laughs> ก็ตกใจทำไมกดไม่ได้ ถังน้ำนะครับ เหมือนเสียงเหมือนเทน้ำเสียงเหมือนกดน้ำเลย ธรรมดาผมไม่เคยหนีผีผมเคยหนีผีได้ครั้งเดียวนะครับ นอกจากนั้นไม่เคยหนีได้นะครับ ดับไฟในห้องนั่งเล่นใช่ไหม ได้ ดับแล้ว นั่นตรงนั้นมีแสงนะครับ อ๋อที่แอบ ดับไฟแล้วใหม่อ่ะ นี่อ่ะ โอเคครับ คนละไฟเนาะนี่อะไร ร้อนขึ้นกว่าที่ใช้มือจับ สิ่งของไม้อ่ะ เอาไม้มา <laughs> แงะของร้อนเลยนะมึงบ้าแล้วเปล่า แล้วจะไปเอาอะไรมาจากไหนวะ แล้วจะไปเอาอะไรมาจากไหนวะครับผมงงอย่าง What the fuck เดี๋ยวผมกลับมานะครับ ขอไปคิดก่อน โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับ locknas อีกครั้งนะครับ โอเคก็มาต่อกันนะครับหลังจากที่ตะกี้นะครับได้แบบ ผมก็ได้แบบไป <laughs> ดูอะไรเขามานะครับ ก็ได้รู้นะครับว่าแม่ง อย่างนี้นี่เองครับ ที่ห้องคนรับใช้มีถุงมืออยู่นะครับ ใช่ปะไม่รู้ดิมั่วนะครับ โอเคครับห้องคนรับใช้อยู่ไหนวะ โอเคอยู่ข้างนี้เองนี่วะ save save play safe ครับ play safe นี่นะครับห้องคนรับใช้ นี่นะครับ ถุงมือจับความร้อน นะครับโอเคก็เราก็ไปห้อง ไอ ห้องอะไรวะห้องนั่งเล่นกันเลยนะครับ จะได้ไปจับได้นะครับ น่าจะเป็นกุญแจเนาะเพราะว่ามันร้อนนะครับ แล้วก็นั่นแหละนะครับแต่ถ้ากุญแจมันอยู่ในไฟน่าจะหลอมเหลวไปแล้วเนาะ ไม่รู้ดิมั่วนะครับ บางทีกุญแจถ้าไว้ในไฟจะไม่หลอมมันเหลวก็ได้นะครับมันเป็นทองหรือว่าเหล็กนะครับ ไม่รู้อะช่างมันนะครับ เอาเป็นว่าจับได้แล้วกัน กุญแจนะครับก็อยู่ไหนวะ อยู่ตรงที่นั่นนะป่ะ ที่ข้างล่างครับ เราต้องขึ้นไปใช่ไหม ปุ๊บปุ๊บ โอเคครับ เราขึ้นมาแล้ว อยู่ไหนวะ แผนที่อะ แผนที่แผนที่แผนที่ แผนที่อยู่ข้างล่าง แผนที่โอ้โอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ เอาใหม่นะครับ ไปผมจำได้ว่ามันอยู่ เนี่ยอยู่ด้านอะไรวะ ด้านขวาของห้องนี้เลยนะครับห้องที่ผมเดินเข้าไปตอนเนี้ยนะครับ ไปดูกันที่นะครับ ห้องทำงานครับเราจะไปชั้นล่างกันครับ ชั้นล่างเห็นชั้นล่าง นั่นมัน <laughs> ดราก้อนบอล โอเคครับไปเลย ชั้นล่างนะครับเราจะไปทางนี้ครับปล่องไฟ ปึ๊บลงไปเลย ถ้าเจอผีตรงนี้ก็จบเลยเนี่ย ไม่รู้จะหนีไปไหนด้วย ประมาณนี้นะครับ <laughs> ไม่น่าพูดถึงมันเลย โถ่ไอ้ มี ห้องทดลองอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนปะ ไปขึ้นไป ผีน่ากลัวโอเคครับ เราอยู่ใกล้ๆนี้ ห้องทดลองนะครับ โอ้เชียดโอ้โอ้ my god โอ้โอ้ นี่อะไร เราต้องมี มันจะมีเนื้อยังมันจะมีตู้เสื้อผ้าในห้องทดลองอีกเนาะ มันคืออะไร ไม้นะครับใช้ไม้ ฉุกเสียงมันฉุกเลย เสียงมันฉุก ปล่องควัน มีดีมีประโยชน์อะไรไหม ตอบเลยว่าไม่มีนะครับทำเพื่ออะไรเนี่ย ปล่องควันเหรอ สิ่งของแม่งไฟแช็กเลย จุดปล่องเผา นี่นะครับเราเจอแล้วนี่นะครับตรงนี้เรามีกล่องอยู่นะครับ โอเค โอเคครับ ไปเลย จึ๊กจริงกุญแจห้องเก็บของ2นะครับ เก็บของรูม เสียงมัน ตอนนี้ไม่มีกุญแจไม่มีเรื่องอะไรวะบันทึกการดานแล้วครับ ผมเกรงว่าไอ้นี่เกรงว่า แบบอะไรวะ การดาแม่งจะตายไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมอัดไปกี่นาทีนะผมมาดูคลิปเมื่อกี้แบบ โอ้ ผมตัดไปก่อนแล้วกันนะผมจะไปดูคลิปว่ามันอัดไปกี่นาทีแล้ว ครับเรามาต่อเลยนะครับ โอเคเราได้กุญแจห้องเก็บของ2ห้องไหนวะ เก็บของรูม save สิฟะบันทึกหาปี้ โอเคครับปะ ออกจากห้องนี้กัน ห้องเก็บของอยู่ไหนวะ ห้องปฏิบัติการนะครับเราดูสิ่งของ ห้องเก็บของผมว่าอยู่ตรงที่นี่แน่เลย อยู่ที่ชั้นบนนะครับโหแม่งต้องออกระหว่างชั้นบนชั้นล่างแม่ง ในชั้นบน ก็ชั้นบนกับชั้นล่างถูกแล้วนะครับ แม่ คือเมื่อกี้มันหนีปะที่ตาย ไม่รู้นะครับที่อยู่ข้างบนห้องอ่ะ คือมันไม่ตกใจเลยอ่ะเพื่อนเกตแก้วตายตกใจแต่มันหนีตายไม่เห็นตกใจอะไรเลย แม่งโคตร โคตรเศร้าครับ ห้องเก็บของ2อยู่ข้างบนนะครับจำได้นะครับ ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานะครับ ผมจำมั่วน่าจะใช่นะครับ นี่ป่ะ ออกไปอาจเจอผี อาจเจอผีได้ นี่คือชั้น2ใช่ไหม งั้นแปลว่านี่มันก็ เริ่มงงแล้วครับ นี่ชั้น2ชั้น1ว่ะ โอ้ย มันโผล่มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยครับอย่างนี้มันก็ <laughs> ไม่ได้แนวหนีผีเด้มันแนวโดนผีหลอกตายมากกว่านะครับ ถึงมันจะหนีได้เถอะนะครับ ไม่ใช่ห้องเก็บของนะครับชั้นนี้ไม่มีห้องเก็บของนะครับ งั้นเราลงไปชั้นล่างกัน ห้องน้ำห้องเอาแล้วห้องเก็บของอยู่ไหนวะ ห้องเก็บของอ่ะ ห้องเก็บของอยู่ไหนวะ เหลืออยู่ชั้นล่าง ชั้นล่างน่าจะชั้นล่างครับโอ้ย เราต้องเดินไปเดินมาแล้วครับ จักรวงศ์ทรงเครียด ไปไปไป ไปเลย ไปเลย ไม่ใช่ เล่นอะไรเนี่ย โอเคครับไปเจอผีนี่ป้องเลยนะ มันมีนี่อยู่อ่ะมันมี กล่องอยู่ด้วยครับอ๋ออยู่นี่โอ้โหเอ้ย โอ้โหเอ้ยนะครับพูดได้คำเดียว แต่มันยังไม่ซ่อมอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจวิธีซ่อมแล้ว ง่ายๆเลยกล่องเนี้ย ไปเลยจบกล่อง จบกล่องเจ้ากล่อง เจอผีนี่ชิบหายอ่ะ หนีติดกล่องเงี้ย เจอแล้วครับ กุญแจห้องเก็บของเวล นี่อะไร ตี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 โอเคตกมาแล้วกรรไกรนะครับเอาไปตัดแยงมุมแบบแท่งไม้ถูกใช้ กันไกลดินี่อะไร เอาเบิร์ดโน้ตเหรอดูดิ ไอ้เจ้ามันที่11แน่เลยนั่นไงว่าแล้ว ดูเธอสิเธอจ้องมองผมด้วยสายตาที่อาฆาตนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมขนลุกสุดๆแต่มันทำให้ผมดีใจสุดๆเช่นกัน โอเคครับ ใช้นี่เด็กกรรไกรอ่ะ แล้วตูจะเอากรรไกรไปตัดอะไรที่ไหนวะ สิ่งของไฟแช็กอะ กรรไกรอะกรรไกรไปทำอะไรอะ หรือต้องไปที่ห้องทดลองวะ เพราะผมว่าห้องทดลองมีอะไรแปลกๆนะครับ ห้องทดลองอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนนะครับ บนซ้ายนะครับ นี่นะครับห้องนี้ ปะ ไม่เงียกยามานา คือปล่องควันมันจะเอากรรไกรทำอะไรได้วะ ผมว่าผม part นี้ผมแม่ง โง่งมงายมากเลยเนี่ย ผมงงมากเลยเนี่ย มันต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ต้องกรรไกรทำอะไรเนี่ยงงแล้วงงแล้วครับงงแล้ว โอเคงั้นก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ กรรไกรไปทำอะไรต่อครับใครรู้ก็บอกกันด้วยนะครับโอเคครับก็ <laughs> part นี้ขอจบไว้นี้ครับจบเร็วหน่อยครับ part นี้ก็แบบแม่ง งงนะครับขี้เกียจไปดูเขาอีกนะก็ดู ก็แบบมันก็นี่ไงคลิปมันก็ จะโอ้โหนะครับก็ จบแล้วจบนะครับ bye แจ้ save โอเคครับจบจบจบ จบ
Yo. Okay. 现在很危险，要警告你，怎么不？